กลับเข้าสู่รายการ Innovative Variety อีกครั้งครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ทางรายการของเรารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ ในช่วงนวัตกรรมชุมชน วันนี้รายการของเรามีอะไรดีๆมาฝากท่านผู้ชมถึงบ้านทีเดียวครับ เราเสิร์ฟอาหารจานด่วนถึงบ้านอีกครั้งนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมที่นั่งอยู่ทางบ้านที่นั่งอยู่หน้าจอจะได้ทราบแล้วล่ะครับว่านวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยสู่ชุมชน และสู่ธุรกิจภาคเอกชนเป็นมายังไง วันนี้เรามีหนึ่งตัวอย่างครับ ที่จะมาเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมถึงบ้าน วันนี้ทางรายการรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับ ที่มีโอกาสได้ต้อนรับ ท่านคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริแขพงษ์สวัสดิ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และอาจารย์อีกท่านนะครับที่จะมาให้ความรู้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับนวัตกรรมชุมชนครับ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุการรัตนเลิศนุสรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ที่สละเวลามาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมชุมชนให้กับเราฟังในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมถามถามไปยังท่านคณบดีเป็นคำถามแรกนะครับว่า โครงการ แปดสิบสี่ ชุมชนนี่ตอบโจทย์นโยบายของคณะและของมหาวิทยาลัยยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สำหรับเรื่องของโครงการบริการวิชาการนะคะสู่ชุมชนในโครงการ
ครับ
แปดสิบสี่ ชุมชนนี้ก็เป็นภารกิจอันหนึ่งของทั้งมหาวิทยาลัยทั้งและคณะนะคะ
ครับ
นอกเหนือจากการเรียนการสอนการวิจัยในเรื่องของทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม
ครับ
ในเรื่องของงานบริการวิชาการ ก็คือการที่มหาลัยเนี่ยต้องเข้าไปช่วยเหลือชุมชนนะคะ
ครับ
เราก็ได้รับมอบหมายจากทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ
ครับ ครับ
ก็ โครงการไอ้ชุมชนที่เราเลือกเนี่ยก็คือ ชุมชนที่ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง
เรา
จังหวัดสมุทรสาคร
เราใช้หลักการเลือกยังไงครับอาจารย์ถึงไปลงตัวที่นี่
ก็ ชุมชนนี้ก็เป็นชุมชนที่มีอาจารย์ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
เข้าไปทำงานวิจัยตั้งแต่ปี สี่เก้า นะคะ แล้วก็ได้เห็นปัญหาต่างๆของชุมชน
ครับ ครับ
แล้วเราก็คิดว่าเราเนี่ย มีองค์ความรู้มากพอนะคะ
ครับ
ที่จะ เข้าไป
ครับ
พัฒนาชุมชนนะคะ
ครับ
ให้มีรายได้สร้างความเข้มแข็ง
ครับ
ให้กับชุมชนได้ค่ะ
ครับ เราได้อะไรจากโครงการนี้บ้างครับอาจารย์ครับที่โคกขามสมุทรสาคร
โคกขามเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็น โครงการที่ คณะเนี่ยมีความภาคภูมิใจนะคะ
ครับ
เป็นโครงการที่เราทำติดต่อกันมา จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มโครงการที่ได้รับงบประมาณจากทางมหาลัยในปี ห้าสี่
ครับ ครับ
ในปี ห้าเจ็ด ก็ถือว่าเป็นระยะที่สี่
ครับ
แต่จริงๆแล้วเราสตาร์ตตั้งแต่ปี สี่เก้า ที่อาจารย์สุการบอกตั้งแต่เรายังไม่ได้งบประมาณ
ครับ
เราก็เข้าไปทำวิจัยนะคะ
ครับ
โดยทีมของอาจารย์ในสาขาชีววิทยา
ครับ
รวมทั้งนักศึกษาในระดับปริญญาตรีและระดับบัณฑิตศึกษา
ครับ
นะคะ ก็นำโจทย์จากชุมชนนะคะ
ครับ
ต่างๆเนี่ยกลับมาสร้างงานวิจัย
ครับ
แล้วก็ไปถ่ายทอดนะคะสู่ชุมชน
ครับ
นะสิ่งที่ภูมิใจก็คือเราเพิ่มพื้นที่ในเรื่องของป่าชายเลนนะคะ
อ๋อฮะ
จากเดิมที่มีการถูกกัดเซาะนะคะด้วยน้ำทะเลนะคะทำให้ชายฝั่งเนี่ยหายไปประมาณ
ครับ ครับ
สิบเจ็ด กิโลใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ตอนนี้ในแต่ละปีก็คือประมาณ
อ๋อ ฮะ
สิบเจ็ดเมตร
เพิ่ม สิบเจ็ด เมตร ก็คือเพิ่มเป็น สามสิบสี่ เมตร
เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย
ต่อปี คือเพิ่มเท่าตัวในแต่ละปีนะคะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้เราก็ช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย เรื่องของการทำยังไงไม้ป่าชายเลนที่เราไปปลูกเนี่ยถึงมีความแข็งแรง
ครับ ครับ
นะคะช่วยในการเพิ่มพื้นที่ป่า แล้วก็นำเทคนิคทางชีวภาพนะคะ โดยใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยนะไปเป็นส่วนผสมนะคะของปุ๋ยอัดเชื้อราอัดเม็ดนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็มาพัฒนางานวิจัยเนี่ยต่อต่อเนื่องทุกปีนะคะ
ครับ
ในปีปีแรกนะคะ ในปีถัดไปก็เอาพวกขี้แดดนะคะที่มันเหลืออยู่บนนาเกลือ
ครับ
ซึ่งเวลา
ครับ
เขาจะทำนาเกลือเนี่ยเขาต้องขูด
ครับ
เอาขี้แดดตรงนี้ออกเนี่ยแล้วก็เอามาสร้างให้เป็นมูลค่าเพิ่ม
ครับ
นะคะ ก็โดยการที่เอามาใส่เป็นสูตรนะคะเพิ่มจากการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มานะคะ ก็เพิ่มผลผลิตนะคะ
ครับ
ให้กับชุมชนเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ในปีนี้ก็จะเอาในเรื่องของเปลือกกุ้ง
พืชสมุนไพรเปลือกกุ้ง
เปลือกกุ้งนะคะ
เมื่อกี้ท่าน
มาพัฒนาสูตรตรงนี้ด้วย
ท่านคณบดีพูดถึงขี้แดด ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจขี้แดด
ให้ อาจารย์สุการอธิบาย
อาจารย์สุการอธิบายนะขี้แดดคืออะไรครับอาจารย์
ขี้แดดเนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่เหลือใช้ก่อนที่เขาจะทำนาเกลือค่ะเพราะว่าก่อนที่เขาจะทำนาเกลือเนี่ยเกษตรกรนาเกลือต้องขูดขี้แดดอันเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
เอาไปทิ้งตรงคันนาค่ะ
ครับ
อืม
ซึ่งปกติเนี่ยมันก็จะมีรายรายได้ให้กับเกษตรกรนาเกลือเนี่ยแค่กิโลละหนึ่งบาท
ครับ
ส่วนเกษตรกรบางรายที่ไม่ได้เอาไปจำหน่ายเขาก็ทิ้งไว้เป็นวัสดุเหลือใช้
อืม
ซึ่งจะเป็นปัญหาในการทำนาเกลือนะคะ
ครับ
แล้วก็เกษตรกรต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขูดขี้แดดเนี่ยต่อไร่ประมาณ
ครับ
สามถึงสี่พัน บาท
ขูดทิ้งเฉย
ขูดทิ้งค่ะ
ใช่
ๆเอาไปทิ้งแล้วไม่ไม่ได้มูลค่าอะไรเลย
เพราะฉะนั้น ไม่ได้มูลค่าค่ะ
อ๋อเราเอาเราของเสียตรงนั้นมาทำให้เกิดมูลค่า
เพราะฉะนั้น ใช่ค่ะเราก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยโคกขามเรามีขี้แดดที่
ครับ
ที่มีปริมาณมากพอ
ครับ
ที่จะนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยหัวเชื้อของเราอะค่ะซึ่งมันมี
ครับ ครับ
อืม
ประสิทธิภาพในการช่วยเร่งอัตราการย่อยสลายจากที่ปกติเกษตรกร
ครับ
ทำปุ๋ยชีวภาพหรือว่าสารปรับปรุงชีวภาพเนี่ยต้องใช้เวลาถึง หกสิบวันหรือว่าสอง
อืม
ครับ
เดือนแต่ถ้าเราใช้หัวเชื้อตัวนี้ซึ่งเริ่มแรกก็จะเป็นเชื้อเดี่ยว
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็พัฒนาผลิตผลิตภัณฑ์หัวเชื้อตัวนี้ด้วยเชื้อที่มีคุณภาพดีเนี่ยหลายๆเชื้อผสมกันนะซึ่งเชื้อตัวนี้เราก็ได้จาก
อืม
ทรัพยากรในป่าชายเลนนะคะซึ่ง
ครับ
อืม
ก็ได้เก็บรวบรวมเชื้อที่ดีไว้อะค่ะแล้วก็นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หัวเชื้ออัดเม็ดสำหรับเร่งการย่อยสลายวัสดุขี้แดดนาเกลือให้กลายเป็นสารปรับปรุงชีวภาพที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่น
อืม
ครับ
กว่าสารปรับปรุงชีวภาพทั่วไปอะค่ะหนึ่งคือมันจะเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร
อืม
ครับ
ได้มากกว่าปกติเนี่ยประมาณ
ครับ
สองหรือสาม เท่า
ครับ
แล้วก็ลดขั้นตอนของการ พัฒการเกษตรอินทรีย์อะค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเกษตรกรเนี่ย จะไม่เจอปัญหาเรื่องของโรคระบาดที่จะเป็นปัญหากับเกษตรกรแล้วก็ลดการใช้ยาฆ่าแมลงพวกสารเคมียาปราบศัตรูพืชอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
อืม
นะคะ
ชุมชนเขายอมรับหรือต่อต้านยังไงไหมครับอาจารย์ในการเข้าไป
อืม
จากที่เรา
ครั้งแรก
เอ่อเข้าไปถ่ายทอดเทคโนโลยีตัวนี้ให้กับชุมชนเนี่ยปรากฏว่าชุมชนเนี่ยเขาเริ่มตื่นตัวมากเลยที่เขาบอกเมื่อก่อนเนี่ยของที่เขาเคยทิ้งในชุมชนและเป็นปัญหาให้กับน้ำในการ
ครับ
อืม
ทำนาเกลือของเขาเนี่ย
ครับ
มันสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนได้
ครับ
ประมาณ แปดถึงเก้าเท่าของราคาปกติอะค่ะ
ครับ เขามีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะและที่สำคัญก็คือ
ใช่
สภาพแวดล้อมของเอ่อน้ำที่จะมาประกอบอาชีพเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้แบบต่อเนื่องนะคะ
ครับ
โดยที่ วัสดุตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำการปรับสภาพน้ำให้
แถมได้พื้นดินเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่
ท่านผู้ชมครับ ผมโชว์หัวเชื้อราอัดเม็ด ผมโชว์ให้ท่านเห็นว่าเรามีหัวเชื้อราอัดเม็ดของ RMUTT เป็นสองถุงตัวอย่างนะครับที่ผมจะนำเสนอท่านผู้ชมในวันนี้แต่ด้วยเวลาจำกัด
อืม
เราขอนำเสนอท่านผู้ชมในสัปดาห์หน้า เสียดายจริงๆครับเวลาจำกัด เรื่องราวดีๆพวกนี้เราจะมีต่อตอนที่สอง วันนี้ขอบคุณท่านคณบดีสิริแขและขอบคุณอาจารย์สุการนะครับ
ค่ะ
เราจะพบกันในช่วงที่สองในสัปดาห์หน้านะครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ